ถ้ามึงไม่ห้ามไว้ได้แสนตายแน่สิเอ้ย
มึงก็มาเนี่ย
มึงก็ตายที่ผายไม่ดูตัวเลย
มึงฆ่าพ่อกูตาย
แล้วมึงมาปล้นพ่อกูก่อนทำไมล่ะ
เอาเอา
กูขอ
ใจเย็นมึงเป็นเพื่อนกันนะมึง
กูขอให้พ่อมึงตาย
โอ้โหถ้างั้นกูอ่ะก็ขอให้พ่อมึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเหมือนกันนั่นแหละ
เอา เอา
ตายก็ดีแล้วพ่อมึงอ่ะ
ขอให้พ่อมึงตาย
พ่อมึงตายพ่อมึงตายพ่อมึง
พ่อมึงแหละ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 
โคตรพ่อมึง
พ่อมึงตาย
เอ้า
เอาเป็นอะไรนะ
ทำไมมึง
ต่อยแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็เข้าข้างกูดิไอ้สิง
ก็กูกับมันพ่อเดียวกันนี่ไง
ถึงว่า แล้วพ่อมึงล่ะเป็นใคร
มึงเข้ามาเลย มึงเข้ามาเลย
ใจเย็นไอ้มึงจะใจร้อนทำไมวะ
มึงเข้ามาเลยเรื่อง
มึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
แม่งแย่งแย่งแย่งกระป๋องขวดนมกูมึงเข้ามาเลยมา
โอ้ยมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
โอ้โห
เฮ้ย
วันนั้นกูดูดผิดเฉยๆหรอกเว้ย
เอา มึงไม่ดูดนมเหรอ
ก็กูนึกว่าขวดนม กูเห็นหัวมันยาวๆอ่ะ
อะไรนะ
อะไรอ่ะไม่ดูดอะไรเข้าวะ
ก็ไม่รู้ขวดอะไรมันอ่ะ นั่นมันตอนอนุบาลเว้ย
เฮ้ยมึงใจเย็นมึงเป็นเพื่อนกันนะเว้ยไอ้แซนมึงจะบ้าไง
อะไรอ่ะ ดูเจ้
เฮ้ย
มึงก็ดูเจ้
พี่
แม่งมึงโกรธเหรอ
โกรธดิวะ
มึงโกรธทำไมกูตลกวะ
สิงกูจริงจังเว้ย
โอ้ยรูปร่างมึงก็ไม่จริงจังให้มึงแล้วใช่ไหม
หน้าเหมือนแบบเพื่อนแย่งของเล่นมึงไปอ่ะ
มึงอย่าเอาความเรื่องนี้ไปฟ้องครูนะ
นี่กูอยู่เนอร์เซอรี่ปะเนี่ย
ใจเย็นเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
ก็ได้กูเห็นกับมึงได้สิง
เออดีแล้ว
เจ็บใจแม่งฆ่าพ่อกูตายมาเจ้มึงมาเลยเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวไม่ใช่หรอก
มาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่หรอกไอ้นี่ฆ่าพ่อมึงอ่ะ
เออ
พ่อมึงต้องกวนตายไอ้เหี้ยเด็กตัวเท่านี้มันสู้ไม่ได้ใช่ไหม ตายตอนแรกก็ดี
พ่อกูตัวมันเริ่มเลยตัวยังกับตัวยังกับช้าง
เออ
มึงฆ่าพ่อกูได้ยังไงเนี่ย
ก็ไม่รู้แม่งตายง่ายจริง
อะไร
โอ้มึงมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ
อะไรของมึงเนี่ย
มึงถอดขนนกมาเลยมามึงอะ
เอา
มึงถอดขนนกเลยวะมึงแน่จริงมึงถอดขนนกไง
ขนาดกูใส่ขนนกเขายังแทบจะมองไม่เห็นกูเลย
กูขอดูหน่อยนะวะ
เออ
จัดเลยลูกพ่อ
คุยคุยกันไปคุยกันไป
กูขอดูหน่อยนะวะ
ขอดูอะไรของมึงฮะ
เอามึงถอดดิมึงถอดดิ
แน่จริงมึงถอดเลย
มึงท้ากูเหรอไอ้สิงมึงเข้าข้างมันใช่ไหม
เออมึงวัดมึงวัดสายกันไปเลย
เออก็ได้กูถอดก็ได้เอ้า
เอาเอาเน็ตกูมีรองเท้าเสิร์ฟความสูงอะ
มา โอ้
เสิร์ฟความสูงเออเสิร์ฟความสูงเออเออ
นี่โอ้
เออดูสีแล้ว
ขนาดเสิร์ฟความเสิร์ฟความสูงยังไม่สูงเลย
โห
เอ้ยเดี๋ยวไม่พอไปเอาไม่ไม่ไม่พอขาดนิดนึง นิดนึงเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
คิดว่ากูกลัวมึงฮะ
ใจเย็นได้ไหมมึง
ฆ่ามึงแน่กูไม่ถูกกับมึงอะ
มึงใจร้อนงี้มึงรอดตายกันได้ไงวะ
เดี๋ยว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 อ่ะมึงมึงเออยืมยืมเอาเอายืมมันนี้มึงยืนยืนเนี่ยเออยืนยืนเออเออยืนเออเนี่ย
เออ เออ เท่ากันแล้วเว้ย
โคตรเท่เลยไอ้หนู
โอ้โห สูงมากน้องพี่สูงมาก smart มากมึงอะ
ไอ้ไข่ปะเนี่ย
เท้าเอวเลยลูกเท้าเอวเลย
หยอกลูกแม่หยอก
มันไปหาอะไรก็ไม่รู้กูก็ต้องเล่น
ถ้ามึงอยากได้แฟนกูนะ
ทำไม
เดี๋ยวกูคุยกับพ่อมึงเดี๋ยวเมื่อกูได้เจอกันแน่
เออ
มีอะไรดีมึงงัดมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มึงเอารองเท้าจริงๆมาเลยเนี่ยเอา
โอ้โห รองเท้าใครอะ
อันนี้
รองเท้ามันเอง
กูที่ใส่ปัจจุบันเลยเลย
เนี่ยครูปัจจุบันมาเลยเนี่ย
ของพี่อ๊อฟเหรอ
ใช่ไหมนี่พ่อสิบแปดมันมันใหญ่กว่าหลอนโลนคุยครับ
เออ เออมึงก็เอาคู่นี้มาให้กูใส่ตั้งแต่แรกก็จบแล้วพอดีเลย
ได้มาเราได้ เออ
เออ
โอ้ยเออใส่ดู
โอ้แม่งคุณ
มึงจะเอายังไงว่ามาเลยไอ้แสน
มึงหลอกหลอกผู้บริโภคมึงอะ
ใจเย็น มึงเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
มึงไปเลยนะ
กูไม่สนแหละมึงเลยไป
มึงไปมึงไปแล้วมึงก็ไม่ต้องกลับมาเลย
ไป ไม่กลับมาเลย มป่วย ไป ลำรวยอยู่ลำลูกกา
หลังจากนี้นะมึงกับกูอะไม่ต้องเจอกัน
ต่อแต่นี้เราจะได้เจอกันขอให้มันจงเป็นวันสุดท้ายเพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมายเจ็บ
เฮ้ย
ไอ้แสนมึงกับกูได้เห็นดีกันแน่เป็นศัตรูกันแน่เพราะว่ากูกับมึงอะแอบรักคนคนเดียวกันเว้ย
ทำไม แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขาฉันตามติดเธอเหมือนเงาไม่รู้จะเอาอย่างไง แต่มันก็เหมือนจะดีเพราะว่าบางทีมันมีใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ใยดี มึงอย่านะมึงอย่ามา
ทำไม
มึงอย่ามาทำตัวตาตุ่มตวงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัทฮัทฮัทจับฮัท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 แตะแตะปั๊บปั๊บ อะไรอ่ะ
อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่เขาเต้นยังไงให้เหมือนไหมไทยได้
โอ้ยแม่ง